นะคะ น้องจีคุณวันนี้ไม่ได้ไปไหนก็เชียงใหม่ ถ้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่ เอ๊ะใครก็ไม่รู้อ่ะ เมื่อเช้าตอนเจ๊หงขึ้นอ่ะ เขาบอกเขาอยู่เชียงใหม่ เอฟ ซี ใหม่บอกเป็น เอฟ ซี ใหม่นะคะแบบ เออ เวลาไลฟ์อะหาวดีจังเลยดิ ร้านปลาหมึกมาแล้วปลาหมึก ปลาหมึกแล้วก็ร้านน้ำปั่น น้ำปั่นปลาหมึก เริ่มปิดร้านกันแล้วตลาด เศรษฐกิจก็จะเป็นอย่างนี้ เศรษฐกิจปากน้ำ เงียบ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  อ่ะฟังคุณติ๋มไป จบแล้วดิ เรื่องเรียนเสริมสวย ไม่ใช่เพราะน้องบอลเข้ามาไง เห็นตัดผมเจ้าหงก็ตัดให้เฮียนะ เฮียก็ไปเรียนของ ของสาพัฒน์ช่างดินแดงนะ แต่นั้นเขา เขาไปเรียนแบบ หัว แบบฝึกได้เยอะอ่ะ สมุทรปราการนี่ยังฝึกได้น้อยนะตอนเรียน แต่แต่ที่เราเสียตังค์นิรันดร์รัตน์อ่ะเขาจะไม่มี เขาไม่มีหุ่น มีแต่เขาจ้างคนแก่มาทำเกล้าผม เกล้าผมเป็นผมพวก ผมพวกเอ่อ งานแต่งอะไรพวกนี้เจ้าบ่าวเจ้าเอ้ยเจ้าสาว ผมทรงเจ้าสาวอย่างเงี้ยเออก้าวขึ้นไป แต่เจ้าหงลืมหมดแล้วด้วย ลืมไปละ แต่ถ้าจะมาก้าวใหม่ก็คงได้อยู่มั้งแต่มันสมัยเดี๋ยวนี้เนาะมันมีขายเนาะทรงอ่ะ เจ๊หงก็มาเรียนสาพัฒช่างอีกแบตเตอเลี่ยนนะ ตัดผมไม่เฮียน่ะแต่เฮียเขาไปเรียน เรียนแถวดินแดง โอ้โหตัดเด็กนักเรียน สาพัฒช่างนี่ก็ไปตามโรบินสันอยู่นี้ไปตามห้างมันร้อน ตัดตามห้าง ตามโรงเรียน ตามโรงเรียนบางเด็กบางคนก็โอ้โห หัวเหนียวหนึบเลย <laughs> ขี้เกียจสระผม <laughs> เอ้ยสนุกดิ
ให้ช่วยปัดเป่าเรื่องร้ายเรื่องเศร้าฝังในใจตน
เรื่องร้ายเรื่องเศร้า อย่างเงี้ยร้านเนี้ย ร้านนี้ดิ พอนางบอลปิยะบาร์เบอร์ ปิยะบาร์เบอร์นี่คนเยอะนะ เขามีเกือบยี่สิบโต๊ะนะธรรมดาก็จะเปิดข้างบนเลยรถมันบังอยู่ เนี่ยหมุนติ้วๆเนี่ย เขาคิด เขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มั้ง ร้อยหนึ่งเขาหักค่า ค่าแอร์ค่า ค่าโต๊ะ ค่าน้ำค่าน้ำ ค่าน้ำค่าไฟเขาหักไหม ฝนทำท่าจะตกเชียงใหม่กะ นี่ฮ้อนเนี่ยแดดซึงปึงนี่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย ฮ้อนหลายฮ้อนหลายอะหมุนหมุนหมุนเวียนหัวหน่อยเด้อ หมุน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  เรื่องใจเรื่องเศร้า
อนพ่อช่วยเสกบันดลให้ลูกทุกคนได้ก้าวสู่ฝัน ความชอบช้ำใจความทุกข์ในใจเมื่อไหล ผ่าน ให้เป็นตำนานให้ผ่านพ้นไปกับสายน้ำปิง
เอ้า ติ๋มเอ้ย
Ultra. I'm at gate six wearing a Ultra. I'm at gate six wearing a gray shirt.
ติ๋มหายเลยคุณติ๋มอะเอาใหม่เด็ก
ข้าพเจ้าฉี